สวัสดีจุงกะจำเรียบสู่ พี่น้อง FC ช่องบ้านนอกเสาะกราวทุกคนนะครับ ไปไหน ตอนนี้ก็ เด็กๆของเรานะครับมา standby ใกล้ๆบ้านนะครับรอเข้าคอกนะครับ ตอนนี้ก็เวลาประมาณเกือบ4 โมงแล้วนะครับ เด็กๆเราก็จะมารออยู่ใกล้ๆบ้านริมรั้วเลยนะครับเตรียมจะเข้าคอกนะครับแต่เรายังไม่ให้เข้านะครับตอนนี้ เราสกัดไว้ก่อน เราสกัดไปนะครับก็จะพากันลงไปกินอยู่นี่นะครับจนกว่าเราจะอนุญาตให้เข้านะครับก็จะมาเดินเข้าคอกกันเองเลยนะครับ ไปเลยลองไปกินก่อน รอสัก4:30ก่อนนะไป ลงไป น้องดาวอยู่โน่นนะครับน้องดาว แม่นวล เรือนนอนอยู่นะครับ ก็ดีอย่างนะครับวัวพอมาใกล้ๆแล้วก็เรายังไม่ให้เข้านะครับสกัดไว้นะครับ มันก็จะลงมากินรออยู่นะครับริมรั้วบ้านนี้แหละครับ นี่ก็จะเป็นทางเข้าบ้านนะครับไปทางคอกด้านหลัง มันจะมากันเองนะครับใกล้ๆเวลาประมาณ4 โมงครับก็จะมารวมกันอยู่แถวๆนี้แหละครับ ใกล้ๆบ้าน ประมาณสัก4:30ถึง5 โมงนะครับเราก็จะ อนุญาตนะครับปล่อยให้เข้าคอกได้ก็จะเดินเข้าคอกกันเองเลยนะครับนี่ ง่ายๆสบายๆนะครับเลี้ยงวัวไล่ทุ่งในช่วงนี้นะครับ ก็ต้องฝึก ให้เขานะครับรู้เวลานะครับ เราเคยให้เข้าช่วงไหนเขาก็จะมาอยู่ประมาณช่วงนั้นแหละนะครับ ใกล้เวลาเขาก็จะมาวนเวียนอยู่ใกล้ๆเวลาที่จะได้เวลาเข้าคอก อันนี้ก็เป็น ความแสนรู้นะครับของสัตว์เลี้ยงของเรานะครับเราต้องฝึกเขานะครับ ก่อนหน้านี้จะมาเดียวครับประมาณ3 โมงเนี่ย3 โมงก็จะเดินเข้าคอกกันเลย เราก็โอ้มันเร็วเกินไปนะครับเราก็จะสกัดเอาไว้ก่อน พอสกัดสักครั้งสองครั้งเนี่ยเขาก็จะจำได้แล้วว่าเวลานี้นะครับมาเข้าคอกไม่ได้นะครับเขาก็จะมารออยู่ตรงหน้าบ้านแถวๆนี้แล้วครับกินไป จนถึงเวลาที่เราปล่อยอนุญาตให้เข้า คอกได้เขาก็จะเดินเข้าของเขาเองตามเวลานะครับช่วงนี้ก็จะเข้าอยู่ประมาณ4 โมง ถึง4:30ช่วงนี้นะครับ ในเวลาที่ให้เขาเข้าคอกแล้วก็ไปกินฟางในคอก กินอาหารเสริมนะครับ อันนี้ก็เป็นวิธีการเลี้ยงนะครับ วิธีการเลี้ยงของผมเองที่ ฝึกนิสัย ฝึกให้เขารู้จักเวลานะครับ การออกคอกการเข้าคอกเนี่ย เขาก็จะรู้เวลากันเองแล้วนะครับ สัตว์ ใครที่มีปัญหานะครับ เรื่องวัวเย็นค่ำแล้วไม่มาเข้าคอกอะไรเงี้ย ตอนแรกๆก็จะมีวิธีนะครับ มีวิธีคือเอาหญ้าหรือเอาอาหารเสริมอะไรก็แล้วแต่นะครับไปวางไว้ให้เขาในคอกนะครับ จะให้เขาเข้าคอกช่วงไหนเราก็จะไล่ เข้ามาช่วงเวลานั้นนะครับ อยากให้เขาเข้าคอก4 โมงครับเราก็จะเล่าจะไปตามไล่ ในทุ่งนะครับ มาให้เขาเข้าคอกอยู่ประมาณช่วงเวลา4 โมง พอเขาเข้าคอกแล้วเขาได้กินนะครับก็ได้กินหญ้ากินอาหารนะครับที่เราวางไว้ให้นะครับ สัก 2-3 วันนี้นะครับเขาก็จะจำแล้วนะตอนนี้เขาจะจำแล้วว่าเขาจะมาเข้าคอกช่วงเวลานี้ เขาจะได้กินอาหารกินหญ้าอะไรเงี้ยนะครับเขาก็จะจำเวลาช่วงเวลาที่เขาเข้ามาได้นะครับ อันนี้ก็เป็นอีกทริคหนึ่งนะครับ อีก เคล็ดลับหนึ่งนะครับที่ผมใช้แล้วก็ได้ผลด้วยนะครับ ก็ฝาก FC ด้วยนะครับ ใครที่มีปัญหาเรื่องวัวเข้าคอกไม่ตรงเวลานะก็ต้องไปตามไล่ตามหาทุกวันนี้ ใช้วิธีของผมได้เลยนะครับไม่สงวนลิขสิทธิ์นะครับ แต่จะใช้ได้ผลหรือไม่ได้ผลยังไง อันนี้ก็ มีอาจ จะ confirm ให้ได้นะครับ แต่ว่าในตัวของผมเองนะครับ ก็ใช้วิธีนี้ก็ได้ผลค่อนข้างจะดีนะครับ นี่ก็ฝาก FC นะครับ ทุกท่านนะครับ กดไลค์กดแชร์ กดติดตามกดกระดิ่งนะครับเผื่อจะมีเคล็ดลับนะครับ ในการเลี้ยงวัวเล็กๆน้อยๆมาฝาก FC ยังไงก็อย่าลืมนะครับสำหรับ คลิปนี้ก็ต้องขอลาท่าน FC ทุกท่านนะครับ ไปก่อนเพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ